โอ้สวัสดีทุกคน วันนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว เย้ไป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 ซึ่งวันนี้เราจะมาทำคลิปอวยพรวันปีใหม่ เป็น challenge อวยพรวันปีใหม่เป็นภาษาจีนโดยกิจกรรมของ Discord อะไรในครั้งนี้คือ เราจะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยพูดอวยพรวันปีใหม่เป็นภาษาจีน เอางั้นเริ่มกันเลย น้องทัศน์เริ่ม
ไม่ใช่ จูหยวนเหรินจ่ายชินเจ๋อ อีเหนียนหมิงเสียเฉินเจิ้น
แปลว่า
ปีใหม่นี้ขอให้คุณมีแต่ความสุขความสมหวัง
เอ้รับไปเลยครับหนึ่งใจ โอเค คนต่อไปมาเร็วสำหรับคนต่อไปน้องดาวเหนือ
祝你心想事成，万事如意
ว่าอะไรแปลว่าอะไร
แล้วจะอ่านว่าอะไรปรารถนาทุกประการ
ปีใหม่นี้ขอให้ท่านสมหวังดังปรารถนาทุกประการ คุณน้องดาวเหนือที่เข้าร่วมกิจกรรมเอาไปเลยหัวใจหนึ่งดวง
เย่ วู้ฮู้
<laughs> ที่คนต่อไปครับ
พูดเลยเหรอ
เลยพูดเลยน้องฮอนไม่ต้องกลัว
祝您在新的一年里充满幸福和快乐。
ขอเข้าไปเลยครับ
ขอให้ปีใหม่ของคุณเปี่ยมไปด้วยความสุขและสนุกสนาน
คุณมากๆเลยนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมเอาไปเลยหนึ่งใจ ดีน้องเดีย <coughs> ขอเรียนเชิญน้องเดียพูดครับ
祝你心想事成，万事如意 ให้ท่านสมหวังดั่งปรารถนาทุกประการ
ขอบพระคุณมากที่เข้าร่วมกิจกรรมของเราเอาไปเลยหัวใจหนึ่งดวง
เย้
อีหว่างเจ้อเก้อหัวเหลอเจียรื่อเหนิงร่างหนินใจฉินเตออีเหนียนเตาหนึ่งก้วยเหลือตู้กั้ว <coughs> ขอให้ เทศกาลวันปีใหม่เนี่ยทำให้คุณเนี่ยมีความสุขตลอดทั้งปีเลยนะครับ เจอกันใหม่ปีหน้ากับ Discord The Light เย้